แล้วอะไรดีครับ อุ๊ยอะไรอ่ะ ขอได้ป่ะ หู นี่ด้วยขอนะ เฮ้ย แน่ มีอีกแล้วพี่ขอ <laughs> แน่งั้นให้พี่เหอะนะอย่าเพิ่งกินอะไรเลยรอแป๊บหนึ่งโอ้ยยิงเลเซอร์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  ยิงเลเซอร์
อะไรอะคะพี่จิ้ม
ยิง
ทำอะไรอะ
ไว้
เฮ้ยอะไรคะอะไรคะอะไร
อะไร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  ทำอะไรพี่จิ้ม
ไม่มีอะไร
มีอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรอะไร
ไม่มี บ้า
อะอ่านอะไรอะ
อะไรเดี๋ยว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 
บ้าบอ
อ่านอะไรอ่านอะไร
อ๋อเมนูอาหารไงทำมาใหม่
เมนูอาหารอะไรมีอะไร
เมนูเฮ้ย
ก็ต้องรู้ด้วยสิเมนูอาหาร
เฮ้ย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 
อะไรไหน
อะไรแล้ว
เฮ้ย
ไหนเมนูอะไรอะไรไหนเมนูอุ้ยไม่ใช่เมนูอาหารแล้วล่ะ
โอ้ย อุ้ย พี่จิ้มพี่จิ้มจะยิง sniper เหรอ
เลเซอร์
อะไรพี่จิ้มจะยิงเลเซอร์ไหนไหนไหน
เดี๋ยว
ไหนไหนอ๋อพี่จิ้มอยากยิงเลเซอร์เหรอคะ
เปล่า
แต่ว่าจริงๆแล้วยิงแล้วน่าจะใสมากเลยนะคะคนยิงเลเซอร์มาน่าจะสว่างใสถ้าทาแป้งหน้าติดเลยอะ
จริงดิ
จริงๆ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่จิ้มอยากจะยิงเลเซอร์จริงๆเนี่ยถามได้นะคะ
เออ
แนะนำได้ค่ะ
อยากกินหรือเปล่า
ไม่อยากเราก็ศึกษาไว้ก็คือแบบว่าอยากจะ พาพ่อไปยิงเลเซอร์อะไรเงี้ย
อย่ามาอำอย่ามาอำ
ตัวเองหรือเปล่า
พ่อเขาก็หน้าใสอยู่แล้วเขาทำ baby face ตลอดเวลา
อย่างพ่อเนี่ยต้องทำ mommy face แล้วล่ะแบบพันหน้าไปเลย
อุ๊ยแต่ถ้าพี่จิ้มจะยิงจริง ๆนะคะ พอยิงออกมาแล้วเนี่ยพี่จิ้มก็จะดูหนุ่มขึ้นค่ะ หน้าเนี่ยจะใสขึ้นเด้งมากเลยค่ะ แล้วก็จะหล่อขึ้นเป็นกองเลยค่ะ
ตกลงอยากยิงไหมคะ
ไม่ได้อยากยิง
ฮะไม่อยากกินแล้วโบชัวมาทำไม
ยิงเยิงอะไรเดี๋ยวก็หาพี่เป็นชาวสีม่วงหรอก
ไม่จริงเลยพี่จิ้มเดี๋ยวนี้ใครๆก็ยิงได้ผู้ชายเขาก็รักสวยรักงามไม่แพ้ผู้หญิง
จริงดิ
ใครๆก็อยากดูดี
อยากยิงป่ะเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาดิ
ทำไมอ่ะ
โทรหาพ่อ
โทรทำไม
ถามพ่อว่าไปยิงเลเซอร์ดีไหม
โอ้โหไม่ต้องไปถามพ่อแล้ว
สรุปว่าอยากยิงใช่ไหมคะ
พี่ต้องทำไงเหรอ
ก็ไปยิงเลเซอร์นี่มันง่ายมากๆถ้าอยากรู้ถามเอ๊ะจะพาไปปรึกษาคุณหมอค่ะเพราะว่าคุณหมอจะบอกได้ว่าผู้ชายกับผู้หญิงยิงเลเซอร์แตกต่างกันยังไงและเลเซอร์แบบชนิดไหนที่เหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ทางนี้น่าสนใจมากถ้าอย่างนั้นไปปรึกษาคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอทัศน์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ้มอะค่ะเขาอยากจะหล่อค่ะแล้วเขาก็สนใจที่จะทำเลเซอร์ค่ะคุณหมออยากทราบว่าเลเซอร์ของผู้ชายเนี่ยชนิดไหนที่เหมาะกับผิวหน้าของผู้ชายคะ
เราก็จะใช้ตัวเครื่องที่ไม่ได้แตกต่างกับในคุณผู้หญิงเพียงแต่อาจจะมีการปรับค่าที่แตกต่างกันบ้าง นะฮะนั้นสามารถใช้ได้เช่นกันครับ
เพราะว่าผู้ชายบางคนอาจจะหน้ามันรูขุมขนกว้าง
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วอย่างในปัจจุบันนี้นะคะ ผู้ชาย เขาจะชอบเขินๆนะคะ
เอาพี่จิ้มนี่แหละ
เนี่ยแหละค่ะคือตอนแรกนี้เขาไม่ยอมบอกพวกเราว่าเขาจะมาเลเซอร์คือเหมือนกับว่ามันจะดูเป็นผู้ชายที่รักสวยรักงามเกินไปหรือเปล่าคะ
ก็พบว่าเดี๋ยวนี้นะฮะผู้ชายนี่แหละ มาเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าก็เริ่มสนใจดูแลตัวเองการเข้าฟิตเนสบ้างนะฮะหรือว่าก็มีการดูแลผิวหน้านะฮะเพื่อว่าในหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งเนี่ยเมื่อเรารูปร่างหน้าตาดีเนี่ยก็อาจจะส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยครับ
ส่งเสริมบุคลิกภาพ
ใช่เพื่อนเอ๊ะบางคนไม่ได้เป็นดารานะคะ เป็นคนที่มีอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานธรรมดาทั่วไปเลย เขาก็อยากที่จะหล่อเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหล่อเนี่ยเป็นใบเบิกทางที่ดีในทุกๆอาชีพ
การติดต่อประสานงานอะไรมันดูแล้วมันดูสดชื่น
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าผู้ชายดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องที่น่าสงสารไม่ต้องอายแล้วนะคะ
แหมงี้ก็สบายใจหน่อย
ใช่อ้าววันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอสำหรับความรู้ดีๆมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้